รถแดง รถแดงเจียงใหม่หมายถึงหยัง เอาทอง
รถโดยสารนั่นกะ
รถแดง รถแดงถามหาว่า อีอัน อีลาต๋ายมันว่า อีแม่นะ อีลาต๋ายนะ ดาวอังคารมันว่า อีแม่รถแดงถามหา ก่อนจะมาเป๋นยูทูบเบอร์ลุงพลนี่ ทำงานว่ากับรถแดงหา แบบว่าเป๋นผู้หญิงขายตั๋ว เอาทอง โอ้ อีแม่ว่า กูอยู่บ้านกูบ่เกยโดนดูถูก อีเนาะ ไปเป๋นยูทูบเบอร์ดี ไอ้เต้ามันผ่อนะ เอาทอง โห ขนาดเป๋นสาว อีแม่ไห้เอ็มไรตี้ไปละแม่ กึ๊ดผ่อเต๊อะ เอาทอง ยังไปกรุงเทพฯ ได้ไปกรุงเทพฯ ต๋อนปิดเรียนลูกหล้า นั่น มันยังเสียงดังอย่างนี้ก่ะ เนี่ย มันเสียงดังอย่างเนี่ย เอาทอง มันเสียงดังอย่างเนี่ย มันลวกนะหมาเนาะ มันจะมันฮู้นะ ฮู้จะต๋าย ทั่วไปมันก็เห่ากับใผบ่ฮู้ เวลาหมายกตี๋นใส่มัน เอาทอง มันก็เลยจ๋ำมาตุ๊บแล้วตุ๊บแล้วหนัง
สุขว่าอันกิ๋นได้ว่ะ อันโห บุกเหลียงไอ้เตี้ยว่ะ
แล้วแจกคนเนี่ยทอง ขนาดอยู่แค่อัน อยู่เจียงฮายยังบ่ฮู้หาว่าอยู่เจียงใหม่ ว่าเจียงใหม่นำอ้ายไปเปิดทาโก้แปดสาขาก่อนนะทอง แปดทาโกยากิตี้แม่ขายถนนคนเดินแปดสาขาก่อน ก่อนนั้นเมียอ้ายเฮียนหมอ ห้างดังทั้งนั้นน่ะ คนเป๋นลูกน้องนี่ครูทั้งนั้นเนาะ เปลี่ยนปี้แบมเนาะ ปี้แบมเป๋นครูแล้ว มันได้กำไรดี มันใจ๋เอาทอง ทาโก้นะ อีแม่ยังจะไปนี่นี่ เดี๋ยวกิ๋นยาต้องไปนี่ เปลี่ยนกั๋นเอา ไหวกะปิ๊ก 3-4 ปันจะเงินย่อยนะ เอาทอง สี่แก่น บ่ขายสี่ ส่วนมากจะขายหก หกแก่น 30 40 ขายม่วนจะต๋าย อาชีพสุจริตเนาะ ป้อหลวงประกาศ เดี๋ยวปิดก่อนสิ เมียผัวป้อมันกิ๋น ผัวแม่มันกิ๋น เสียงหมา เสียงอันนี้นะคะเนาะ เสียงเพลงเลยปิดนะจ๊ะ ลูกซักผ้าเลย ลูกซักผ้าใช่ไหม เสียงนะคะ เพลงนะคะ ลิขสิทธิ์